สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Noteslap นะฮะสวัสดีครับห่างหายกันไปนานนะ วันนี้ก็ จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ฟังนะฮะ นะฮะ Wireless Noteslap นะฮะหลายๆ คนบอกว่าพี่มันเอาไปใช้กับ guitar ได้ไหมหรือว่าทำมาใช้สำหรับเบสอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้ลองมาอัดกับ guitar ให้ฟังดูนะฮะ อันนี้ก็คือ guitar นะครับผ่านเข้า wireless นะฮะ ผ่านเข้า wireless แล้วก็จาก wireless เนี่ยออกมาที่ซูมตัวนี้ผมแปลงให้มันสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์ guitar ได้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็เข้าที่ ตัว V8 เลยนะฮะ โอเคนะครับเปิดเอฟเฟกต์ดูนะ โอเค นี้อันนี้จะเป็น Spring Reverb นะฮะ อันนี้คือเสียงที่ จาก wireless เข้า guitar นะฮะเดี๋ยวผมทดสอบลองดู เอา สายมาต่อตรงเข้า guitar เลยเป็นไงบ้างนะฮะ โดยที่ไม่ผ่าน wireless นะครับ จะให้เสียงโทนออกมาเป็นยังไงนะฮะ นะฮะก็ อันนี้จะบางๆกว่านี่ลองกลับไปใช้ดูนะฮะ อีกครั้ง โอเคอันนี้อาจจะมีในเรื่องของ เสียงโทนเสียงหนาขึ้น นะฮะ เสียงไม่ต่างจากการใช้สาย jack เลยนะครับก็ นี่เจ้าตัว Wireless Noteslap ตัวนี้นะฮะ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะฮะโอเคนะฮะก็ที่ตัวเนี่ยก็จะใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนนะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีปุ่มสำหรับกดเพื่อที่ว่าไว้เปลี่ยนช่องหนีในกรณีที่ บนเวทีเดียวกันเนี่ยมี wireless ตัวนี้ หลายตัวอะไรแบบนี้นะฮะก็คือกดครั้งหนึ่งนะฮะสังเกตว่าไฟสีเขียวตรงนี้มันจะกระพริบ นะฮะหน้าจอที่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเลขไปด้วยก็คือมันจะเปลี่ยนช่องจับโดยการจับคู่ให้อัตโนมัตินะฮะก็แล้วก็ด้านบนนะฮะก็จะมีวอลลุ่มสามารถปรับความดังเบาได้ นะฮะ ปรับความดังเบาของ output ได้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบก็จะเป็นแบบ 3.5 นะฮะโอเค ด้านหลังก็มีคลิปหลังหนีบหลังให้นะครับ ตัวนี้มันจะทำงานอยู่ที่ความถี่ที่ 600 กว่าเมกะเฮิรตซ์นะ ส่วนที่ตัวก็ด้านหน้านะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับเอากรณี แบตเตอรี่ไอตัว body pack ตัวนี้มันแบตหมดหรือมันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าเจ้ากล่องตัวนี้มันติดอยู่กับบอร์ดใช่ป่ะแทนที่เราจะต้องไปรื้อใหม่ทั้งหมดเลยอะไรแบบนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะเอาสาย jack มาเสียบตรง ด้านหน้าได้นะฮะอันต่อมาก็จะเป็น ไฟสีฟ้านะฮะก็จะเป็นpower on นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นการจับคู่นะฮะถ้าสมมุติว่าผมปิดปุ๊บมันก็จะ disconnect ไปนะฮะโอเค แล้วก็ตัวเสานะฮะก็ตัวนี้สามารถที่จะถอดเก็บได้นะฮะ นะฮะหรือว่าจะใส่ไว้ก็ได้นะครับโอเคนะฮะด้านหลังมีอะไรบ้างนะฮะก็ตัวนี้สามารถที่จะใช้เป็น DI ได้เลยนะครับตัวนี้ DI out เนี่ยจะเป็น DI แบบ isolate ด้วยนะครับก็จะเป็นวงจรที่มี buffer นะครับแล้วก็ สามารถที่จะแยกออกมาเป็น isolate out นะฮะคือป้องกันไฟย้อนจากมิกเซอร์หรืออะไรแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็มี unbalance out นะครับแล้วก็มี ช่องเสียบอะแดป เตอร์ตัวนี้นะฮะสามารถใช้ไฟได้ตั้งแต่ 5 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับนะเป็นบวกนอก ลบใน โอเคนะฮะการใช้งานง่ายๆครับมีแค่นี้เองเล็กกระทัดรัดนะฮะพกพาไปไหนก็สะดวกนะครับไม่กินพื้นที่ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับWireless Noteslap นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ